อ่าตอนนี้ทำอะไรต้องใส่รองเท้าก่อน โอ้โหตอนนี้ ยกมาครับไม่รู้จะใส่ยังไงครับยังใส่ไม่เป็นครับปกติต้องให้แม่ใส่ครับอ่ะ ยังใส่ไม่ถูกครับดูครับเอ๊ะใส่ยังไงวะ โอ้เรียกแม่จะเรียกแม่เรียกแม่ อ๋อ มือน้องภูมิต้องไปนั่งข้างหลังซะมากตรงหน้าลากไม่ไหวเนี่ยไปแล้วนะครับ อืม โอ้โหโอ้โหสบายจังเลยโอ้โหสบายจังเลย ดูวิว สบายจังเลย คนลากเหนื่อยแล้วเนี่ย ลงไปนั่งด้วยดีกว่า โอ้โห นั่งด้วยดีกว่า สบายจังเลยคนนั่งมันสบายอ่ะคนลากก็เหนื่อยสิ เออทำไมอ่ะ มาทำไมเนี่ยทำอะไรเนี่ยโอ้โหจะเปิดลมทำไมเปิดลมไม่ได้ โอ้โหสั่งให้นี่ครับสั่งให้ลากนะครับสั่งให้ลากโอ้โห ไปแล้วครับ โอ้โหไปแล้วนะครับ สบายสบาย ไปทำท่าลิงให้พ่อดูก่อน โอ้โหท่าลิงท่าลิงแจ๊กเจ๊ก โอ้โหท่าลิงแจ๊กเจ๊ก เดี๋ยวแม่ป้อนข้าวนะ อ้ามโอ้โห เดี๋ยวกินก่อนแล้วค่อยออกเดินทางต่อครับอ้ามเบิร์น ครับ ว้ายเกือบตกเรือแล้วเอานั่งกันดีนะโอ้โหนอนเอ้งเลยเหรอ โอ้โห สั่งให้เรือไปครับนี่ครับอ้าม ไปต่อเลยครับ โอ้โห กินข้าวด้วยนั่งเรือเที่ยวไปด้วยนะครับ จะอะไรจะสบายขนาดนี้ สบายเกินไปแล้ว อ้าว มาเจอพี่เขาสวย อ้าวนี่พี่เขาสวยหมาชิสุ พี่เขาสวยทำอะไร อะ อ่าเดี๋ยวจอดกินข้าวก่อนนะ อ่าพ่อตักข้าวให้นะ เดี๋ยวพ่อเป่าให้นะครับนี่นี่น้องภูมิกินโจ๊กนะครับนี่นะ เดี๋ยวเป่าก่อน <laughs> กินไปนอนไปเลยเหรอ โอ้มันได้เหรอน่ะเอาตบมือครับ เอาไปไปไป ไปแล้วครับ ดูท่าเขาก่อนครับดูท่าเขาก่อนโอ้โหดูท่าเขาซะก่อนครับ โอ้ อ่าเรือจอดแล้วครับโอเคไหม อืม โอ้ โอ้ยดูท่าสั่งครับ <laughs> ดูท่านอนสั่งครับ โอ้ยเบื่อแล้วเนี่ยคนลากก็เบื่อแล้วเนี่ย โอ้ย
ตู
ดูทำตัวสิครับดูทำตัว โอ้ย เหนื่อยแล้วอ่ะพอแล้วนะ
เดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่น
อ้ำ อ้ำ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  อ้ำก่อน
เดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่นแม่อุ้มไปแม่อุ้มไปอุ้มไปเดินไปไปดูหลง
อ้ำ ไปไปดูหลงกันไปไปใครไปดูหลงบ้างครับไป ไปลุกเร็วไปดูหลง
ไปดูหลงไป
ไปไปดูหลงต่อนะอ่าลงเรือครับ